สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้นิสาเอาตำลึงฝรั่งมาฝากค่ะ นี่คือหน้าตาตำลึงฝรั่งเนาะค่ะ เขาจะคล้ายๆกับ ผักไทรนะคะผักไทรเมืองไทยเนาะค่ะหรือว่า มะระนะคะ แล้วก็จะออกเป็นขนๆจักหน่อยเนาะค่ะ หน้าตาเขาจะบ่เกลี้ยงคือจั่งตำลึงไทยค่ะ
So, dann.
เขาจะคล้ายกับดอกมะระเป๊ะเลยนะคะ แต่ว่ารสชาติจะบ่ขมเนาะค่ะ รสชาตินี่จะเหมือนตำลึงไทยเรา ธรรมดาค่ะ
Mach mal in Hände, ja?
ส่วนกินเอามาเฮ็ดหยังกิน ลวกกินกับป่นกับแจ่ว อ่อมใส่ไก่เหนียวเนาะค่ะ หรือหมูค่ะ หรือผัดน้ำมันหอยก็แซ่บค่ะ สรรพคุณเป็นยาระบายเนาะค่ะ คล้ายๆกับมะรุมบ้านเรานะคะ ออนซอนคักค่ะ เบิ่งนั่นล่ะค่ะ ว่าสิบ่เก็บเอาหลายปานนี้ดอก แต่ว่าก็ เห็นหลายนะคะ ก็เลยเก็บเอานะ เพราะฝรั่งเขาเจ้าบ่กินนะคะ เกิดอาการเสียดายก็เลยเก็บเอาเก็บเอานะคะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ล่ะ กำลังซ่อมดอกเยอะแยะเลยนะคะพี่น้อง เบิ่งแหน่ซ่อมดอกก็สิจัง ซ่อมดอกเนาะค่ะจังซี่เนาะนี่นะ ช่วงนี้กำลังออกหลายนะคะ ไปมุมใดซอกใดของป่านะคะก็สิเห็นเต็มป่าไปเบิดนะคะ พี่น้องเบิ่งแหน่ คักค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วมื้อนี้ มาออกกำลังกายเนาะค่ะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายค่ะ เจอตำลึงก็เก็บตำลึงค่ะ เจอดอกไม้ก็ถ่ายรูปดอกไม้ค่ะ ช่วงนี้ในโซนยุโรปก็จะเป็นคล้ายๆกันแบบนี้นะคะ ไปไสต้นไม้ก็สิเริ่มบานเริ่มผลิแล้วค่ะ หลังจากที่หนาวมาโดนข้ามปีเลยนะคะ ปีนี้นะ คิดว่ามื้อนี้เป็นอากาศดีที่สุด แต่ว่าเหลียวเบิ่งท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกค่ะพี่น้องจ๋า นี่ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะ อากาศทางยุโรปปีนี้ออกสิแย่ๆค่ะ ฝนตกแล้วก็พายุเนาะค่ะ มื้อวานก็พายุค่ะ มื้อนี้นึกว่ามันอากาศดีแล้วก็เลยพากันออกค่ะ แต่คิดว่าก็สิต้องกลับละค่ะตอนนี้ นี่ก็เป็นข้าวเนาะค่ะ สีเขียวๆนี่นะ เป็นข้าวสำหรับทำขนมปังนะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้นะคะกำลังออกค่ะ นิสาจะรีบกลับละค่ะ เพราะเอาจักรยานมาค่ะ จั่งใดก็เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ